ไปโน้ต
เฮ้ยอย่าให้มันทัน เฮ้ยหยุด
ร้อนร้อนลงร้อนลงออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กดกด เดี๋ยวเดี๋ยว จับเดี๋ยวจับ โอเคจบ
กี่เมตรเนี่ย บ้านผมมันเคยได้ใหญ่หกเมตรเองที่ ใหญ่ที่ยาว
กระสอบไม่มีเลยเฮ้ย
ยัดมือผม
เอาเลยนะ
ไอ้นี่นี่
ล้วนเขาเป็น
แดกมึงเลยต่อ
แค่นี้กูไม่กล้าจับนะ
เออ
เนี่ยหมดป่ะเนี่ยใส่หมดป่ะ
โอ๊ยกลับแล้วก็หมดแล้ว
ขอให้เขาลูก
กี่เมตรแล้วเนี่ย สามเมตรนี่หว่า
ใส่ถุงมัน
โต๊ะ โต๊ะใส่ได้ไหมเนี่ยรู้จักงูเว้ย
ใส่ได้ใส่ได้
งูตัวนี้เลย
เหลือไม่หลามวะเนี่ย แม่เหลือไม่หลาม
ไม่รู้
เหนื่อยมาก
ใส่
สบาย
ใส่ตีนเหนียบหัวไว้
สองมึงเสร็จ
เอาเอาตีนหนีบหัวไว้
พี่ดีกว่า
ค่อยถ่ายค่อยถ่าย
โคตรใหญ่เลยตัวนี้
ต้นถุงเลย
วัดก่อนพี่ได้กี่เมตร
แรงวัดแล้ว
มอง อะไรวะไอ้จิ๋ว
เออ เอาใช้ถลกถุงคนเนี่ย วางถุงไว้วางถุงไว้
อ๋อน้ำเนี่ย โอ้ยจับไปนี้ก็ ใหญ่มากนี่มันใหญ่
จับใส่ถุงไว้เลย
อ๋อมันกำลังเข้ามาแบบ
ร้องมาเลย
หมุนไปหมุน
ไอเอาไปขายไปด้วย
ผูกแป้ง
อ๋อ อ๋อ มีบ้าน
เฮ้ยถุงขาดมีถุงใหม่ป่ะ
มีถุงใหม่เปล่า
น่า
ใส่ซ้อนได้ไหม
ซ้อนได้
เอามาซ้อนหน่อย
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงหมาแมวร้องที่หายเลยมันได้ยินนะ วานแล้วเหรอเออมันได้กิน นี่นี่นี่ดูอะไรเนี่ยดูหลานตัวเองเนี่ย
ผมลง ไอ้เนี่ยตัวแถวเลยเนี่ยมึง เฮ้ยโดนกัดนี่หว่า